ก็ฝากไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้หยกปภาดาลำเพลิน Official น้ำนะจ๊ะเด้อบ๊ายบายยังพันจบราคาจากเขาในเต็นท์จากเขาในเราอยู่ <laughs> ทำถ่ายปิดคลิปแล้วเสือ เดี๋ยวพันปิดนะคะ เอาอาจจะขึ้นหลับ คลิปนี้ถ่ายตอน
ตาโอเคไหม
ฮะ
กินตาโอเคไหม
สวย นี่ ไหนออนซินีพร้อมให้ถ่ายหรือยัง อุ๊ย พร้อมยัง
โยชิโยชิ
เอายังเหรอ มือนี้มูล่าหลายคนนะคะ
โอ้ยดูตัว
สูงเท่าไหร่ นี่สูงเท่าไหร่ ไหลเลยนี่ อุ๊ยหมวดจะขึ้นเขียวเลย
ทำไมหน้าเราเขียวจังเขียวเขียวเหลืองๆไหม
เธอตีมคีสมันไงอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไม่หันกล้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพีท
นี่ออนซีนีนะคะ
ออซินีกำลังทำผมอยู่โอ้คือบอกเห็นสวัสดีค่ะออซินีกำลัง
เห็นปะ สวยมาก เอาว่าจบเหรอนึกว่าจบแล้ว
วันนี้ลุกตากลมผมยาวนะคะ
สวยมาก เอานึกว่าจบแล้วยังไม่จบเหรอ แป๊บนึงใส่อันนี้ก่อนเด้อ อีหลาใส่ปอกขาก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวสิขึ้นไปถ่ายอีก มือนี้เลย คอนเทนต์เยอะมาก นี่นะครับ แอบเขียดจานะ ใส่ขาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนะคะ อุ้ยแบบสวยไม่ทุกคนสวยๆอ่ะชุดก็สวย นึกว่าจบแล้วไปค่ะ ใส่ขาเรียบร้อยนะคะ โอ้ยโทษพี่ ไปเลยค่ะ พี่โน้ตสวยมาก สวยมาก เออแตงเนาะ ต้องขึ้นไปข้างบนสิ นี่ มีแต่คนสวยๆสวัสดีค่ะ
เปิดงานได้อลังการมาก
นี่เลย มีแต่คนสวยๆนะคะ ในหลังนักร้อง ข้างบนเหรอ ข้างบนเหรอ โอ้ยตัวที่ อ่าฮะ ก็น้องคนที่ว่าร้องไอ้ตีกลองที่เสื้อฟ้าเมื่อกี้ใช่ไหมล่ะ นี่ อุ้ยชุดสวยจังเลยอ่ะ นุ่น เออเออ
การแสดงลำเพลินเชิญชมน้อง
สวัสดีครับ
ค่ะ เปิดพลังกันแจ้งสว่างอยู่ในตา รักขอเจริญพัฒนาที่น้อง
อุ้ยชุดสวยจังเลยอ่ะ
ทาน เมืองโบราณแต่การ อี
อุ้ยมีแต่ชุดงามๆนะคะอุ้ยหลามักแห้งสีม่วง
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนห้วยหินวิทยาคม
โอ้ยน้องฟังลำน้องทำนองแต่เขาตั้งแต่โคกแต่เขาคน มาบอกว่าพาไทยพาเพื่อนพากันยกการเดือนเพื่อเพื่อนยังมีเดินพี่น้องมาจองได้เราตั้งที่ตั้งไปกำเห็นแล้วนาตอนว่าแล้วย้อนยางยางตามไปเที่ยวสถานเมืองไทยน้องหนุ่มคนยอ เรือลองทำลำพา
สวยมาก
น้องทำจิตใจ อาลามงดงามวิไลผู้คนรวมใจในการทำดี สืบสานฮีตของ
บังทางเข้าเจ้าอยู่บ่
โบราณการเก่าบุญประเพณี
บังทางขึ้นไหม
ไป
เดี๋ยวอ้อมให้ sorry ค่ะไปเลย
ด้วยพื้นที่แดนเทวา
ขอโทษ
คอยลอยต่ำจุ่มนกเป็นนางที่ปัญญาวา พี่น้องต่างแนว
สวยทุกคนเลย
น่ารักน่ารัก เที่ยว
ไม่เห็นอ่ะ ต้องซูมกล้องแล้วแหละ โทษนะคะ ออกมาถ่ายอีกทางหนึ่งก่อนค่ะเดี๋ยวออกมาถ่ายอีกทางหนึ่งก่อนนะคะ เพ ว่าทางนี้บ่เห็น อ้ายจวด ว้าย เอาไปแล้วค่ะ บ่ได้ บ่เห็นคือเก่า
อยากได้เงินทางฟังตามไม่ที่ต่อกันดังกันที่น้อง คนน้องแทนน้องเมืองไปกะไม้ปัดมาเดียวจบ ขอทักคนขอแม่แฟนขอกะโก กะโกขอกะโกขออีกแฟนแฟนกันในเรียนของในเรือทาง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 
สวยมาก
ยกมือขึ้นบอกอำลา ยกมือขึ้นบอกอำลา เสียงวาจาไปก่อนนะ ขอลา
กล้ามขึ้น ถือกล้องนี่ นี่นะคะ ก็จะถ่ายรูปกับบรรยากาศนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้กะพ้อกันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้อีหล่าหยกปภาดาลำเพลิน Official นำนะจ๊ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ บ๊ายบาย